ห้า สูตรอาหารบำรุงเข่า ค่ะสำหรับโรคเข่าเสื่อมนะคะ ก็เป็นปัญหาที่สำคัญนะคะ ซึ่งพบมากในวัยกลางคนและผู้สูงอายุค่ะ และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ผู้ที่มีภาวะเข่าเสื่อมมากนะคะ ถ้าไม่ได้รับการรักษาหรือปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมแล้วนะคะ อาจทำให้มีการเจ็บปวด ข้อเข่าผิดรูป เดินได้ไม่ปกติค่ะ ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันต่างๆ ก็ไม่สะดวกนะคะ มีความทุกข์ทรมานทั้งด้านร่างกายและจิตใจเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ พี่น้องจะนำห้าสูตรอาหารบำรุงข้อเข่าค่ะ ที่ทุกคนสามารถหามารับประทานได้อย่างง่ายๆนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ อาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ แคลเซียมนี้นะคะ เป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายค่ะ จะทำให้กระดูกของเราแข็งแรงค่ะ เพราะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแคลเซียมที่อยู่ในร่างกายนั้นนะคะ ก็จะถูกสะสมอยู่ในกระดูกและฟันนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ เราจำเป็นต้องรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ เพื่อบำรุงกระดูกส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ รวมไปถึงดูแลบำรุงข้อเข่าด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคข้อเข่าเสื่อมนั่นเองค่ะ สำหรับอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ พี่น้องจะแนะนำค่ะ นมค่ะ หรือผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ เพราะว่านมนะคะจะมีปริมาณแคลเซียมที่สูงนะคะ นมหนึ่งกล่องนะคะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ ก็จะมีปริมาณแคลเซียมถึง สามร้อย มิลลิกรัมค่ะ และร่างกายสามารถดูดซึมแคลเซียมจากนมได้ดีนะคะ แต่สำหรับบางท่านที่ไม่สามารถที่จะดื่มนมได้ พี่น้องก็แนะนำเป็นถั่วเหลืองค่ะ นมถั่วเหลืองหรือเต้าหู้นะคะ ก็ล้วนจะมีส่วนช่วยนะคะในเรื่องของโรคกระดูกพรุนค่ะ และยังเป็นแหล่งที่มีคอลลาเจนที่ดีด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่เป็นโรคเข่าเสื่อมก็ควรจะบริโภคกินถั่วเหลือง นมถั่วเหลืองหรือเต้าหู้ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่พี่น้องจะแนะนำนั่นก็คืองาดำค่ะ งาดำนะคะจะเป็นเมล็ดธัญพืชที่มีแคลเซียมสูงค่ะ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มมวลกระดูกด้วยนะคะ ป้องกันโรคกระดูกพรุนค่ะ ต้านการอักเสบของข้อนะคะ และโรคข้อเข่าเสื่อมได้ค่ะ และในปัจจุบันนะคะก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ หลายๆชนิดเลยค่ะ เกี่ยวกับน้ำมันงาดำสกัดนะคะค่ะ รับประทานง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกตัวนะคะที่พี่น้องจะแนะนำก็คือแอลมอนด์ค่ะ ที่จะอุดมไปด้วยแคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมงกานีส แมกนีเซียมค่ะ ซึ่งมีส่วนช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงนะคะ อีกทั้งยังบำรุงข้อเข่าค่ะ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกหรือปวดเข่าได้ด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับปลาตัวเล็ก ปลาข้าวสาร หรือปลาชิงช้างนะคะ ก็จะเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดีค่ะ ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมก็สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้ค่ะ สำหรับอาหารตัวที่สองนะคะ ที่พี่น้องแนะนำนั่นก็คือโอเมก้าสามค่ะ ผู้ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะ ควรรับประทานเป็นประจำนะคะค่ะสำหรับอาหารที่มีโอเมก้าสามค่ะ เช่นปลาทะเล ปลาแซลมอน ปลาทูน่านะคะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในการรักษาข้อเข่าเสื่อม โรครูมาตอยด์นะคะ ข้อติดแข็ง หรือปวดข้อเข่าได้ด้วยค่ะ สามนะคะ อาหารที่มีเบต้าแคโรทีนสูงค่ะ พวกเบต้าแคโรทีนนี้นะคะ ก็จะมีส่วนช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ อีกทั้งมีสารที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ที่อาจทำลายกระดูกและข้อได้นะคะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องรับประทานอาหารที่มีเบต้าแคโรทีนสูงนะคะ ซึ่งมักจะอยู่ในผักและผลไม้ที่มีสีส้ม สีเหลือง สีแดงนะคะ หรือผักใบเขียวค่ะ เช่นตำลึง บรอกโคลี ฟักทอง แครอท ข้าวโพด มะเขือเทศนะคะ ตัวที่สี่นะคะ อาหารที่มีวิตามินซีสูงค่ะ วิตามินซีนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยให้กระดูกแข็งแรงเช่นกันนะคะ จะทำหน้าที่กระตุ้นค่ะ ให้ร่างกายค่ะ ดึงกรดอะมิโนมาใช้นะคะ ในการสร้างคอลลาเจนค่ะ ส่งผลดีต่อเส้นเอ็นกระดูกและข้อนั่นเองค่ะ สำหรับอาหารที่มีวิตามินซีสูงนะคะ ได้แก่พวกส้ม สับปะรด ฝรั่ง มะละกอสุกนะคะ หรือสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวที่ห้านะคะ ก็คือสมุนไพรไทยนั่นเองค่ะ สมุนไพรไทยนี้นะคะ เป็นยาอายุวัฒนะชั้นดีทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ อาหารที่ควรเลือกรับประทานค่ะ ก็ควรที่จะเลือกอาหารที่ผสมสมุนไพรไทยๆนะคะ เช่นพวกขิงค่ะ ขมิ้นค่ะ ซึ่งจะมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการอักเสบ อาการปวดเข่าค่ะ ค่ะสำหรับห้าสูตรอาหารง่ายๆ บำรุงข้อเข่าที่พี่น้องนำมาฝากนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะไปรับประทานกันได้นะคะ พี่น้องก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ อาการปวดเข่าดีขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ